เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 AEFI วัคซีนโควิด -19 เป็นวัคซีนชนิดใหม่ที่องค์การอนามัยโลก อนุญาตให้ใช้ในภาวะฉุกเฉิน เพื่อลดการป่วยรุนแรง และเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ทั่วโลก ปัจจุบันประเทศไทยได้จัดหาวัคซีนโควิด -19 ชนิดฉีด 2 เข็ม โดยฉีดห่างกันตามเอกสารกำกับของวัคซีนแต่ละยี่ห้อ เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ในการป้องกันและลดการป่วยรุนแรงต่อเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 และติดตามอาการไม่พึงประสงค์ทั้งชนิดรุนแรงและไม่รุนแรงของผู้ได้รับวัคซีน ตั้งแต่ช่วงสังเกตอาการหลังฉีด 30 นาทีแรก ไปจนถึง 30 วันหลังฉีดวัคซีนในแต่ละเข็ม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการใช้วัคซีนอย่างปลอดภัย และประชาชนได้รับวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ จากรายงานต่างประเทศจะพบอาการไม่พึงประสงค์ชนิดไม่รุนแรง หรืออาการข้างเคียงเพียงเล็กน้อย ได้ 1 ใน 3 ของผู้ได้รับวัคซีนทั้งหมดได้แก่ 1. ปวดบวม บริเวณที่ฉีด ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้บ่อย จากการฉีดยาหรือวัคซีน หากมีอาการแดงร้อนบริเวณที่ฉีด อาจเกิดจากการอักเสบเฉพาะที่ ซึ่งสามารถรับประทานยาแก้ปวดลดไข้เพื่อลดอาการได้ 2. คลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อย วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม อาจเกิดจากความกังวล ความกลัวต่อการฉีดวัคซีน หรือความไม่พร้อมของร่างกายก่อนการฉีดวัคซีน เช่นพักผ่อนน้อย หิวข้าว หรือทานอิ่มเกินไป 3. มีไข้ต่ำๆ เป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายต่อวัคซีนที่ฉีด สามารถพบได้จากการฉีดวัคซีนในหลายชนิด นอกจากนี้แล้วอาจพบอาการอื่นที่ไม่รุนแรงได้ เช่น ถ่ายเหลว ผื่นแดงเล็กน้อยบริเวณที่ฉีด เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ชาปลายมือปลายเท้า ยกแขนไม่ขึ้นเนื่องจากอาการปวดตึงบริเวณที่ฉีด จึงควรระมัดระวังการทำกิจกรรมที่ต้องใช้แขนข้างที่ฉีด สำหรับผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 ชนิดรุนแรง อาจเกิดจากการแพ้วัคซีน หรือเกิดจากปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายต่อวัคซีนที่รุนแรง ได้แก่ 1. อาการแพ้วัคซีนชนิดรุนแรง ซึ่งมีโอกาสพบได้น้อยมาก เช่น ช็อกหมดสติ เหนื่อยแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ผื่นแดงขึ้นทั่วตัว หน้าบวม ความดันโลหิตลดต่ำ จำเป็นต้องได้รับการเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วง 30 นาทีแรกหลังการฉีดวัคซีน เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที 2. อาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 ชนิดรุนแรงอื่นๆ ซึ่งอาจเกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนแล้วภายใน 30 วัน เช่น ไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรง เหนื่อยแน่นหน้าอก หรือหายใจไม่ออก อาเจียนมากกว่า 5 ครั้ง ใบหน้าเบี้ยวหรือปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่สามารถทรงตัวได้ ชัก เกร็ง มีจุดเลือดออก จ้ำเลือดทั่วตัว หรือมีอาการป่วยรุนแรงอื่นที่กังวลมาก และจำเป็นต้องพบแพทย์โดยทันที การติดตามอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมระบบแจ้งเตือนและตอบแบบประเมินอาการ จากระบบติดตามของโรงพยาบาลและใน Line OA หมอพร้อม สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอปพลิเคชัน Line เข้าไปที่เมนู บัญชีทางการหรือ Official Account พิมพ์คำว่าหมอพร้อมในช่องค้นหา และกดเพิ่มเพื่อนหรือ Add Friends กรอกข้อความยืนยันหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ทำแบบประเมินหลังจากได้รับวัคซีน รับแจ้งเตือนรับวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 2 และได้รับใบยืนยันการรับวัคซีน หลังรับวัคซีนโควิด -19 ครบทั้ง 2 เข็ม เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งอาการไม่พึงประสงค์ชนิดไม่รุนแรงด้วยตนเองได้ หากท่านสงสัยมีอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนโควิด -19 ชนิดรุนแรง หรือมีข้อสงสัยอื่น เช่น มีไข้สูงหลังฉีดวัคซีน ทานยาแล้วไม่ดีขึ้น คลื่นไส้อาเจียนหลายครั้ง ยังมีอาการที่ท่านกังวล หรือมีอาการป่วยที่อาจต้องเลื่อนนัดฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 สามารถขอรับคำปรึกษาจากแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน พร้อมทั้งแสดงใบนัดฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือโทรสายด่วน 1669
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ 919 ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายนแล้วนะครับพี่ก็ยังมีเวลาทำงานกับพวกเรานะครับอีก 15 วันนะครับนะก็จะเกษียณอายุราชการนะครับแต่ก็ตั้งใจที่จะทำงานให้เต็มที่ทุกวันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีรายงานล่าสุดนะครับว่ามี น้องของเรานะครับที่เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ 49 นะครับ ก็น้องก็เป็นพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับสังกัดสำนักอธิบดีศาลปกครองกลางนะครับก็น้องก็ ปฏิบัติงานอยู่ที่แผนกคดีบริหารงานบุคคลชั้น 7 นะครับ ก็เราก็มาดูไทม์ไลน์กันนิดหนึ่งนะครับว่า มีพวกเราใครที่ไปเกี่ยวข้องในช่วงไทม์ไลน์ของน้องของเราด้วยนะครับก็ฝากติดตามดูกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กันยายนนะครับก็ช่วง 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเนี่ยนะครับน้องก็จะมาปฏิบัติงานที่ห้องแผนกบริหารงานบุคคลชั้น 7 นะครับก็ ในโซนอยู่ที่โซนด้านหลังฝั่งกรมการกงสุลนะครับซึ่งเป็นห้องทำงานที่มีพนักงานคดีปกครองปฏิบัติงานอยู่6คนด้วยกันนะครับซึ่งก็จะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำงานวันละ 2-3 คนนะครับซึ่ง ลักษณะของการทำงานก็คือเป็นงานการสนับสนุนงานวิชาการของแผนกคดีบริหารงานบุคคลนะครับก็จะทำเอกสารสำนวนนะครับแล้วก็ติดต่องานกับ บุคลากรในห้องแผนกนะครับ น้องก็นำอาหารมาทานเองนะครับแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันคนเดียว ที่ห้องของตัวเองนะครับก็เป็นไปตามมาตรการที่ เราได้กำหนดไว้นะครับก็น้องก็ทานคนเดียวที่โต๊ะของน้องนะครับ สำหรับในช่วงวันที่ 4 กันยายนนะครับน้องก็มีการนำรถไปเข้าศูนย์บริการโตโยต้าที่รามคำแหงนะครับ แล้วก็พาแมวไปหาหมอที่คลินิกที่อยู่แถวบ้านนะครับ พอมาวันที่ 5 นะครับก็พักอาศัยที่บ้าน ซึ่งบ้านก็อยู่แถวที่บึงกุ่มนะครับก็อยู่กับภรรยานะครับ ก็มีการไปซื้ออาหารที่ตลาดคลองจันทร์ด้วยนะครับ ช่วงวันที่ 6 ถึง 10 กันยายนนะครับ ก็เป็นช่วง ที่น้องมาทำงานปกติก็คือ 8 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเนี่ยครับก็จะมา ปฏิบัติงานที่ห้องแผนกบริหารงานบุคคลนะครับก็จะมีการนำอาหารมาทานเองนะครับก็ทานอาหารกลางวันคนเดียวที่โต๊ะนะครับก็น้องก็ยังรักษามาตรการได้อย่างดีอยู่นะครับ วันที่ 9 นะครับช่วงเย็นหลังเลิกงานก็มีการแวะที่ฟู้ดแลนด์แถวรามอินทรานะครับแล้วก็มาช่วงวันที่ 11 นะครับก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านที่บึงกุ่มนะครับแล้วก็มีการไปเซเว่นอีเลฟเว่นแถวบ้านด้วยนะครับ วันที่ 12 ครับก็ยังพักอาศัยที่บ้านอยู่ที่บึงกุ่มอยู่นะครับแต่ในวันนี้ครับก็ น้องก็เริ่มมีไข้นะครับแล้วก็มีน้ำมูกนะครับก็เลย รีบไปซื้อ ATK มาตรวจเองก็ปรากฏว่าผลเป็นบวกนะครับในวันนี้นะครับคือวันที่ 12 กันยายนเนี่ยครับ ครับพอทราบผลจาก ATK เป็นบวกนะครับวันที่ 13 น้องก็ได้ work from home นะครับแล้วก็ ตัวของน้องเองกับภรรยาก็รีบเข้ารับการตรวจคัดกรองนะครับก็โดยไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงนะครับก็ไปตรวจด้วยวิธี RT-PCR นะครับคือในช่วงวันที่ 13 ก็ ยังมีไข้แล้วก็มีน้ำมูกอยู่นะครับก็พอมาวันที่ 14 ครับที่ผ่านมาก็คือปรากฏว่าตัวของน้องแล้วก็ภรรยาทราบผลว่าพบเชื้อนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ จะดำเนินการที่เพื่อติดต่อนะครับเข้ารับการรักษาที่ Hospital นะครับซึ่งตอนนี้ก็ ทราบข่าวมาล่าสุดนะครับว่าน้องได้เข้า รักษาตัวที่ Hospital เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขอให้น้องได้รับการรักษาเป็นอย่างดีแล้วกันนะครับก็โดยปกติครับ ระหว่างมาปฏิบัติงานนะครับ น้องก็จะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาก็ทำตามมาตรการที่เราได้ วางเอาไว้นะครับแล้วก็ การเดินทางนะครับก็เดินทางมาโดยรถส่วนตัวนะครับไม่ได้มารถสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ในส่วนของมาตรการน้องก็พยายามทำตามที่เราได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดอยู่นะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับว่า มีจุดไหนนะครับที่ เราเป็นส่วนที่ ไปติดต่อใกล้ชิดกับ น้องของเรานะครับก็ เรียนผู้บัญชาให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราทำกันเป็นประจำก็คือการส่งกำลังใจให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับก็ให้กำลังใจกันมาในรายการของเราเนี่ยนะครับนะ พร้อมใจกันนะครับแล้วก็พยายาม ทำที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ประมาทนะครับทำตามมาตรการที่ทาง ศาลปกครองเราได้ขอให้พวกเราช่วยกันทำอย่าง เข้มงวดแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับก็ทั้งอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับก็ พยายามป้องกันให้ดีนะครับตรงนี้นะครับจะได้ไม่มีการแพร่เชื้อไปให้บุคคลอื่นหรือไปรับเชื้อจากบุคคลอื่นเข้ามานะครับก็ ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ คลิปวิดีโอ1นาทีนะครับที่พวกเราทำกันนะครับก็ส่งมาตามกำหนดกติกานะครับในช่วงแรกนี่นะครับก็ อยู่ที่36ชุดด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ทำเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือมีคณะกรรมการที่กำลังช่วยกันพิจารณานะครับเพื่อ ให้รางวัลกับน้องๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น Popular Vote นะครับซึ่งตอนนี้ก็แจ้งไป ยังสำนัก ต่างๆแล้วนะครับว่า ให้เชิญชวนให้น้องๆมา โหวตกันนะครับว่าชอบคลิปไหนอะไรยังไงนะครับก็จะได้ รางวัลอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ Popular Vote เหมือนกันนะครับแต่ว่า เกินกำหนดนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใครที่พอมีเวลาก็ทำคลิปวิดีโอ1นาทีนะครับส่งไปให้พรรคพวกเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับเพื่อเป็นการส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้ อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่วางข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องรู้ชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ เหมือนหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับดาวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจ ให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้